สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dungeon Village เหมือนเดิมนะครับ หลังจาก part ที่แล้วที่เราทำ10 ชั่วโมงทำอะไรไปบ้างใช่ไหม แล้วก็กะว่า part นั้นจะเป็น part สุดท้าย และหลังจากนั้นผมก็ไปนั่งปั่นเมืองต่อใช่ไหมให้ได้ 5 ดาว ซึ่งไปนั่งเล่นอยู่แป๊บหนึ่งมันก็ 5 ดาวแล้ว และหลังจากนั้นก็ว่าจะเลิก แต่คิดไปคิดมา เราเล่นมา10 กว่าชั่วโมงแล้วนะ กับอีก ตอนนั้นกี่ปีอะ จำไม่ได้แล้ว ครึ่งหนึ่งอะเล่นมาประมาณครึ่งทางแล้วแบบเราจะเลิกเหรอวะ เราจะทิ้งมันไปครึ่งทางเหรอวะ สุดท้ายก็ตัดสินใจ เล่นต่อ กะว่าจะเล่นจนถึง 16 ปี 3 เดือนจนเกมมันสิ้นสุดลง ก็เลยตัดสินใจเล่นต่อ ก่อนอื่นเลย รอบที่แล้วผมบอกว่าของในหม้อไม่ค่อยน่าสนใจใช่ไหม แต่ในหม้อมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ 3 อย่างนะ เป็นบ้านแม่มด ซุ้มหมอดู แล้วก็บ้านผีสิง ต้นไม้นี่เราได้ตอนปลดล็อกเมืองที่ 4 หรือที่ 5 นี่แหละ 3 อันเนี้ยน่าจะได้จาก หม้อนะ ถ้าใครเป็นสาย สะสมสิ่งปลูกสร้างก็ หาของมาโยนใส่หม้อบ่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เอง และรอบที่แล้วผมบอกว่า ผมจะเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆ เพื่อเอา แต้ม status โบนัสใช่ไหม ผมไปดูแล้วพอเวลาอาชีพมันเต็มอ่ะ มันได้แค่ 20 แต้มเองมั้ง ซึ่งมันน้อยมาก น้อยมากๆ ถ้าเทียบกับการจัดกิจกรรมเมืองแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นอาชีพสูงสุดไปเลย ตอนนี้ เกสของผมเต็มแล้ว ตอนนี้ผมมีแขกทุกคนเต็มแล้ว แขกในเกมน่าจะมีสูงสุดที่ 25 คนนะ ไม่น่าเกินหรือน้อยไปกว่านี้ ก็จะมีอาชีพนักผจญภัย เกษตรกร ช่างไม้ พ่อค้า นักรบ นักเวท พระ นักธนู อัศวิน กุ๊ก ตัวตลก กวี นินจา พ่อค้าตลาดมืด ทหารรับจ้างในส่วนของผู้ชาย และเป็นอัศวินในส่วนของผู้หญิง นักมวยปั้ม ผู้กล้า นักเวทชั้นสูง อันนี้พระราชาในส่วนของผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นพระราชินี แล้วก็ไคโรบอท นี่ก็เป็นส่วนของผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงมันจะเรียกว่าอะไรนะ ตัวเนี้ย องค์หญิงพริน ถ้าเป็นผู้หญิงมันจะเป็นองค์หญิงพริน อ๋อ ถ้าเป็นผู้หญิงจากนักมวยปั้มจะเป็นเซียนกังฟู ใช่ไหม นักมวยปั้มจะเป็นเซียนกังฟู แต่ละอาชีพไม่ใช่ว่าเรา level max แล้วเราจะเปลี่ยนได้เลยนะ แต่ละอาชีพจะใช้ เหรียญ เหรียญตาพวกนี้ เหรียญตาหาจากไหน เหรียญตาเราจะได้จากทุกครั้งที่ค่าชื่อเสียงตรงนี้มันเต็มหลอด เราจะได้1เหรียญ และการเปลี่ยนอาชีพมันจะบางอาชีพมันจะกำหนดว่าต้องใช้กี่เหรียญ อย่างอาชีพทั่วไปเนี่ยก็ไม่ค่อยใช้อะไร ถ้าเป็นอาชีพแบบสูงๆหน่อยก็จะเริ่มใช้แล้ว เนี่ยอย่างอัศวินเนี่ยใช้2เหรียญตา ถ้าเป็นนักรบก็ใช้1เหรียญตา อันดับแรกเลยเราควรทำให้ชาวบ้านทุกคนให้นักผจญภัยทุกคน มี1เหรียญก่อนเพื่อเปลี่ยนเป็นนักรบ ค่า status มันต่างกันนะ ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยดูสิ พอมี1เหรียญเราจะเป็นนักรบได้2เหรียญแล้วก็เริ่มเป็นอัศวินเห็นปะค่า status พุ่งขึ้นมาแล้ว นี่ขนาดองค์หญิงเลเวล9แล้วก็อัศวินเลเวล1เองนะ หลังจากนั้นก็ไปที่3เหรียญจะเป็นผู้กล้า ปะ status พุ่งเยอะมาก มันคุ้มกว่าการเรามาไล่เปลี่ยนจิราชีพอีก แล้วก็อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ใช้5เหรียญเลย น่าจะเป็นอาชีพที่ดีที่สุดในเกมแล้ว อันนี้รู้สึกจะได้มาตอน ผ่าน5ดาวมั้ง หรือไม่ก็สู้บอสตัวสุดท้ายอ่ะ แต่น่าจะเป็นผ่าน5ดาวมากกว่า ผ่านเมือง5ดาว พูดถึงอาชีพไปเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ เรามาดูค่างานกันบ้าง ปะมันจะมีค่าความพร้อมใจกับค่างาน ค่างานเนี้ยมันจะให้ค่าโบนัส status เพิ่มขึ้น 10% ทุกๆค่างาน10หน่วย หมายความว่าที่ค่างาน10เราจะได้โบนัส status เป็น 110% ที่ค่างาน100เราจะได้โบนัส status เป็น200เนี่ยผมให้ของขวัญมันปุ๊บค่างานจาก98เป็น100เห็นป่ะคุณสมบัติพื้นฐานจะกลายเป็นจาก190เป็น 200% จะเพิ่มขึ้น 10% ทุกๆ10ค่างาน บวก status พื้นฐานไปแบบดื้อๆเลย ทีนี้พวกอาชีพพวกนี้เราหาจากไหน อาชีพพวกนี้เราจะได้จาก guest ที่เข้ามาในเมืองเรา และ เราทำให้ guest คนนั้นเลเวลเต็ม ผมไม่แน่ใจว่าต้องอยู่เมืองเราปะนะกว่ามันจะเลเวลเต็มอ่ะ มันก็คงอยู่เมืองเราไปแล้ว พอไอ้ guest อาชีพต้นตำรับอะเลเวลเต็ม ตัวอื่นในเมืองเราจะสามารถเรียนอาชีพนั้นได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผู้กล้าเดินเข้ามาในเมืองเราเงี้ยวันแรกเลย ผู้กล้าเลเวล1ตัวอื่นจะยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นผู้กล้าได้นะ เราต้องรอผู้กล้าฟาร์มจนเลเวลเต็มก่อน ถึงตัวอื่นถึงจะเริ่มเปลี่ยนเป็นอาชีพผู้กล้าได้ โอเค อันนี้ก็จบไปกับอาชีพแล้วนะ นั่นทำให้ตอนนี้ทั้งเมืองผมมีแต่ผู้กล้าเต็มไปหมดเลย ส่วนในอาชีพพิเศษ5ดาว5เหรียญเนี่ยมันเปลี่ยนยาก ตอนนี้ผมแบบเล่นเต็มที่เลยนะ ได้ประมาณ10เหรียญต่อ1ปี 1ปีในเกมนะได้ประมาณ10เหรียญ เราจะสามารถมอบเหรียญให้นักผจญภัยได้ทุกๆสัปดาห์สุดท้ายของปีก็คือ ตรงเนี้ยจะเป็น12เดือนกับอีกเป็นสัปดาห์ที่4มันจะขึ้นอีเวนต์ให้เรามอบเหรียญให้พวกนักผจญภัยได้ ก็ถ้าใครอยากปั้นตัวเดียวเป็น 5 ดาวเลยอ่ะ ก็ทำได้นะ อย่างผมอวยตัวเองใช่ไหมมาถึงผมก็ให้ตัวเองไป 5 ดาวก่อนเลย ก่อนที่อาชีพนี้จะมาอีก แล้วก็เพิ่งมารู้ตอนหลังว่ามันต้องใช้เหรียญ ผมก็มาลองปั้นตัวอื่นดูบ้างได้ตัว 2 ตัว 3 ตัวเนี่ย มันใช้เหรียญเยอะจริงๆ ผมก็เลยแบบเอาไปเฉลี่ยเปลี่ยนตัวอื่นให้เป็นแบบผู้กล้าทั้งเมืองดีกว่า มันน่าจะได้ status ที่เยอะกว่า ก็พูดเรื่องหม้อกับเรื่องอาชีพไปแล้วใช่ไหม ของผม guest 2คนสุดท้ายมันจะเป็น king กับ queen นะ ผมไม่แน่ใจว่าใครมาก่อนมาหลัง น่าจะเป็น king มาก่อนมั้งแล้ว queen มาหลัง แล้วก็อาวุธสุด OP ก็คือนี่ดาบใหญ่ ดาบยักษ์ ดาบยักษ์ที่เราจะได้จากการทำให้ king ย้ายมาอยู่ในเมืองเรา แล้วก็จะได้ดาบยักษ์มา รู้สึก king จะใช้ค่าความชื่นชอบเยอะมากเลยนะ ผมเอาไปที่ 60 อ่ะ รู้สึกจะยังไม่ย้ายนะ รู้สึกจะเริ่มย้ายตอน 90 กว่าเลยอะ ถ้า king หรือ queen มาก็ยัดเต็ม100ไปเลยก็ได้ ค่าความพอใจอ่ะ ส่วนปราสาทนี้เราได้จากการที่ queen เข้ามาอยู่ในเมือง มูลค่าสูงมากเลยนะ 4,500 คุณภาพ 300 คือแบบอันเนี้ยรวยเลยแบบให้ตังค์เยอะมาก แต่ก็ไม่ค่อยสู้ดาบใหญ่ ดาบใหญ่เจ๋งกว่า ดาบใหญ่เจ๋งยังไง ดาบใหญ่ผมรู้สึกว่ามันตีเป็น AOE Attack นะ เนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ย monster ระเบิดทั้งฝูงเลย คือแบบตัวเดียวก็ระเบิด monster ทั้งฝูงได้ ผมรู้สึกว่ามันตีเป็น AOE อ่ะ ไม่รู้ว่าอาวุธอื่นเป็นหรือเปล่านะ ผมไม่ได้สังเกต แต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันตีแล้วมันโดน monster ทุกตัวที่อยู่ในฝูงนั้นเลย ตอนนี้ก็คือแบบผมก็เคลียร์ monster เร็วมาก เนี่ยตีทีเดียวแบบระเบิดทั้งฝูงเลย เพราะฉะนั้นดาบใหญ่เนี่ยดีมากเลยนะ เห็นปะเราได้ค่า status แค่โชค 30 เอง มันน้อย มันไม่คุ้ม เดี๋ยวผมจัดกิจกรรมให้ดูว่าผมจัดกิจกรรมรอบหนึ่งได้ค่า status เท่าไหร่ เอาเป็นแรงละกัน มันขึ้นอยู่กับอาชีพใช่มั้ง อาชีพผมเน้นเป็นทางสายนักรบ มันก็เลยได้ค่าพวกนี้เยอะ เนี่ย จัดกิจกรรมทีหนึ่งได้เกือบ100ไอ้ตัวนี้บวกไป 86 76 66 66 เนี่ย ขึ้นเยอะมาก ถ้าเป็นผู้กล้าจะได้ 66 เป็นทหารรับจ้างได้ 40หรอ เนี่ย ขึ้นเยอะมากเลย ไอ้ตัวนี้ได้น้อยจัง ควีน 18 เนี่ย จัดกิจกรรมทีหนึ่งได้แต้มเยอะกว่ามานั่งฟาร์มเลเวลจาก 0 ถึง 10 อันนั้นมันช้าแล้วมันก็ได้น้อย ก็คุณเปลี่ยนเป็นอาชีพที่ดีที่สุดไปเลยดีกว่า ในเวลานั้นอ่ะ แล้วก็มาจัดเอา ส่วนกิจกรรมนี้มันก็มีจำกัดนะ เนี่ย จัดได้ประมาณ 5 ครั้งต่อ 1 ซีซั่น มันไม่ได้จัดได้รัวๆ มันจัดได้ 5 ครั้งต่อ1ซีซั่น1ฤดูกาลอะไรเงี้ย แต่มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆ หรือว่าค่า status ตัวผมมันสูงไม่รู้ มันก็เลยเคลียร์มอนได้ไวมาก จากเมื่อก่อนแบบชีวิตโคตรรันทดเลยสู้มอนไม่ได้ ทำ quest ที่หนึ่งโดนมอนตบตายยกตี้ เนี่ย ถ้างานฝีมือผม 2,000 กว่า 1,000 กว่า มันตีทีละถึง 5 hit 7 hit ถึง 9 ฮิตเลยนะ คือแบบมันตีรัวมาก เนี่ย อันเนี้ยเหลือๆเลย ผมแบบ max ทุกเดือน max ทุก season มันจะ max ที่ 999 นะ max ทุก season เลย คือแบบไม่รู้จะไปทำอะไรดีแล้ว เพราะของก็ไม่มีให้ซื้อ ตอนปลดล็อกเมือง 5 ดาวของให้ซื้อก็มีแค่ 2 อันเอง น่าผิดหวังมาก นึกว่าจะมีอะไรให้ซื้อเยอะกว่านี้อีก ตังก็ล้น ก็แบบ ซื้อของจนมาอัพมูลค่าพวกนี้เต็มหมดแล้ว เมื่อก่อนไอ้ dungeon เนี่ยผมเคลียร์ไม่ค่อยผ่านเลยนะ พอมีดาบใหญ่รู้สึกว่าชีวิตสบายมากเลย พอได้ดาบใหญ่มาผมก็เริ่มเปลี่ยนอาชีพพวกเนี้ยให้เป็นอาชีพขั้นสูงสุด ก็เริ่มจากการเป็นตัวนักรบก่อนที่ใช้แค่1เหรียญ แล้วก็ค่อยๆขยบมาเป็น ทหารรับจ้างที่ใช้2เหรียญ แล้วก็มาเป็นผู้กล้าที่3เหรียญ ไปดูพลังในการเคลียร์ monster มันสูงมากเลยเนี่ย มันฟันยกแผงเลย <laughs> ตีทีเดียวตาย ตีทีละพันกว่า เนี่ยง่ายมากเลย และบอสของเกมตัวสุดท้ายน่าจะเป็นมังกร robot มั้ง พอสิ้นสุดมังกร robot อะ แล้วก็จะวนมาเป็นไอ้มังกรเขียวตัวเนี้ย เป็นมังกรเขียวแต่แบบV2 อะไรประมาณนั้นอะ มังกรเขียวรอบที่2 มังกรเขียวจุติ ค่าเมืองผมก็ขึ้นไป 9,900 แล้ว เนี่ยพอค่าเมืองขึ้น ไอ้นายกเทศมนตรีเนี่ยจะเอาเหรียญมาให้เรา ไปแจกได้ตอนสิ้นปี เนี่ยขึ้นครั้งหนึ่งก็ได้1เหรียญ ก็ประมาณนี้นะ เกมก็หมดแล้ว ผมเอาร้านอาวุธออกไปแล้ว ไอ้พวกนี้มันชอบมาซื้ออาวุธ คุณภาพต่ำไปใช้กัน ผมก็เลยรื้อทิ้งไปเลย อันนี้ผมก็ปลูกต้นไม้ที่ให้ ราคาสูงที่สุด ส่วนคุณภาพนี้ก็ลองเป็นอันดับ2 ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะคนในเมืองมันก็ค่าความพอใจเต็มหมดแล้ว คุณภาพมันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรละ พวกอาวุธชุดเกราะก็ใส่จนเต็มเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเซตผู้กล้านะ เสื้อกับโล่ ส่วนเหรียญนี่น่าจะเป็น อันนี้น่าจะดีที่สุดในเกมและบวก status เยอะสุดละ ไม่รู้ว่าได้มาตอนได้อาชีพพิเศษหรือเปล่า หน้าตามันคล้ายกัน ตอนนี้ก็ 16 ปี 2 เดือนแล้ว ใกล้สิ้นสุดแล้ว ผมอยากรู้ว่ามันจะจบยังไง มันจะแค่ขึ้นหน้าต่างบันทึก high score แล้วก็จบเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีอีเวนต์แบบอีเวนต์จบเกมอะไรแบบนี้ให้เราดูหรือเปล่า เล่นมาตั้ง 10 กว่าชั่วโมงใช่ไหม ปัจจุบันตอนนี้ก็น่าจะ 18 ชั่วโมงละมั้งตอนเนี้ยที่เล่นอยู่นะปัจจุบันเนี้ย น่าจะเข้า 18 ชั่วโมงแล้ว เพิ่มอะไรดี เพิ่มโชคแล้วกัน โอเค ถือว่าเล่นนานนะ เป็นเกมที่เล่นนานมาก 18 ชั่วโมงสำหรับการจบเกม 1 รอบ ใกล้แล้ว 3 เดือนแล้ว อ่ะ 6 ปี 3 เดือนแล้วอะ เกมมันจบตอนไหนอะ หรือว่าต้องรอขึ้นเดือน 4หรอ หลังจากเดือนที่ 3 อ๋อ หลังจากเดือนที่ 3 ก็คือต้องผ่านเดือนที่ 3 ไปก่อนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนั่งรออีกแป๊บหนึ่ง น่าจะประมาณ 1 นาทีมั้ง แต่พอได้ดาบใหญ่มาชีวิตดีมากเลย เป็นการเคลียร์ monster ที่เห็นแล้วเพลินดี จากเมื่อก่อนเราสู้มันไม่ค่อยได้ใช่ไหมโอ้โห ตอนนี้แบบฟันเพลินเลย เนี่ยยืนรอแคมป์เลย แบบนึกถึง RO สมัยเปิดใหม่ได้ไหม เคยเล่น Ragnarok กันปะ Ragnarok ตอนเปิดใหม่ๆอ่ะ ที่คนไปลุมตีโพลิ่งกันอ่ะ <laughs> อารมณ์นี้เลยเนี่ย monster เกิดมาตัวยังไม่ทันใส่เลย ระเบิดไปละ โป๊ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว สัปดาห์ที่ 3 แล้ว ส่วนเมืองนี่ก็ผมก็อัพเต็มแล้วนะ เต็มจนแบบขี้เกียจมานั่งอัพช่องล่างแล้วอะ 2 ช่องนี้มันจะอัพยาก เพราะของมันจะเป็นคุณภาพค่อนข้างแย่อะ มันจะไม่ตรงกับสายที่เราต้องอัพ พวกของที่ให้ค่าคุณภาพกับค่าความดึงดูดสูงมันมีไม่ค่อยเยอะสัปดาห์ที่ 4 ไม่ใช่ว่าจะตัดจบไปดื้อๆนะ แบบขออีเวนต์หน่อยเหอะ อีเวนต์ส่งท้ายอะเล่นมาตั้ง 18 ชั่วโมงแล้วอะ อ้าว achievement ขึ้น นี่น่าจะเป็น achievement สุดท้ายของเกมของผมแล้ว ทำดีมาก ตอนนี้เวลาผ่านไป 15 ปีแล้ว ส่วนแรกของเกมนี้จบลงแล้ว ตอนนี้จะคำนวณแต้มจบเกมของท่านแล้ว ถึงเวลาคำนวณ ไหน ได้เท่าไหร่ มันคำนวณจากอะไรวะ ความนิยมของเมือง อุ้ยเกือบหมื่น 9,966 แต้มเมืองเหรอ แต้มเมืองคืออะไรวะ และตอนนี้ quest ที่ผ่านได้ 101 quest โอ้โห เลขสวยจัง อ๋อ มันเอาไปตีเป็นแต้ม บ้าจริง ดูงี้น่าลงเอาไว้ บางทีแบบขี้เกียจไปกดอะไรเงี้ย ลืม สถานที่ที่ค้นพบ 45 คืออะไรวะ dungeon เหรอ เลเวลนักผจญภัยรวม โอ้โห 1,481 แม่งฟาร์มเข้าไปได้ไงวะ <laughs> ก็ตั้ง 18 ชั่วโมงอะ แต่หลังๆผมไม่ได้เปลี่ยนอาชีพแล้วด้วย เลเวลมันก็เลยไม่ขึ้นมั้ง ขึ้นแค่ตอนแรกๆอะที่เราแบบจะไปเปลี่ยนอาชีพให้ครบทุกอาชีพใช่ไหม หลังๆก็มาตันที่ อาชีพสุดท้าย ก็เลยปล่อยตันมันไว้อย่างนั้น จำนวนบ้าน โอ้บ้านนี่ผมน่าจะสร้างครบทุกหลังนะ 25 หลัง ครบตามอาชีพทุกอาชีพในเกมเลย เราจะมี guest ทั้งหมด 25 คนนะ หลังจากผมได้ king กับ queen มา หลังจากนั้นอ่ะ ผมจะอัพค่าเมืองเท่าไหร่ก็ไม่เคยมี guest เพิ่มอีกเลย king กับ queen น่าจะเป็น guest คนสุดท้ายของเกม ค่างาน โอ้ค่างาน 2,400 ผมอัพเต็มเกือบหมดเลย คะแนนสูงสุดใหม่ เสร็จเรียบร้อย แต้มจบเกม 225,800 เราจะมาเล่นเกมพวกนี้เอาแต้มไปทำไมวะ ถามจริง ผมเอาไปขิงใครได้ไหม <laughs> มันเป็นเกมเล่นเรื่อยเปื่อยอะเล่นชิวๆอะ แต่ถ้าถามว่าจะให้มา speedrun อีกรอบไหมแต่ถ้าเล่นรอบใหม่อะเหมือนมันจะมีฟังก์ชันเร่งเกมนะให้เร็วขึ้น ก็คิดดูดิ เล่นแค่เนี้ยรอบแรกอะ16 ปี 4 เดือนอะผมเล่นไป 18 ชั่วโมงเลยนะ มันไม่ใช่น้อยๆนะ 18 ชั่วโมงอะ มันเป็นเวลาที่เราสามารถเคลียร์เกมแบบ Triple A เนื้อเรื่อง hardcore จบได้ประมาณ 2 เกมเลยว่ะ ส่วนมากผมเล่นเกมพวกนั้นอาจจะใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง ถ้าเป็นเกมเนื้อเรื่องทั่วๆไปอะนะ ถ้ามันสนุกจริงๆอาจวิ่งวนวิ่งไปก็อาจจะสัก10ชั่วโมงก็ได้ นี่เกมนี้แม่งเล่น18ชั่วโมง บ้าบอ บ้าบอไม่เล่นแล้วใครจะมาเล่นรอบที่2 <laughs> ก็แต่สนุกแต่เกมมันสนุกจริง โอ้เก็บภาษีนักผจญภัยส่งท้ายด้วย โอ้โหภาษีนักผจญภัยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน เกือบ200,000เพราะตอนหลังอ่ะผมเปลี่ยนทุกอาชีพเป็นนัก ผมเปลี่ยนทุกคนเป็นนักผจญภัยไงมันก็เลยได้ภาษีค่อนข้างเยอะ ผมมาเปลี่ยนตอนหลังเนี่ยไอ้พวกต่ำๆเนี่ยผมมาเปลี่ยนตอนหลัง ผมเพิ่งมาเปลี่ยนตอนปีสุดท้าย ตอนปีที่15เดือนที่12อ่ะผมเพิ่งเปลี่ยนปีสุดท้าย ไอ้พวกไม่ถึงแสนเนี่ย อ๋อพูดถึงอาชีพแล้วแต่ละอาชีพอ่ะมันจะมี โบนัสอาชีพไม่เหมือนกันนะอย่างเช่น มันดูจากตรงไหนวะ เนี่ยเห็นป่ะอาชีพนักผจญภัยจ่ายภาษีสูงกว่า เกษตรกรก็จะลดค่าปลูกต้นไม้พ่อค้า ราคาร้านค้าเพิ่มขึ้นอะไรพวกเนี้ย นะแต่ถ้าตอนแรกๆอ่ะเราอาจจะเป็นพวกอาชีพที่ให้ ราคาร้านค้าสูงๆก็ได้เพราะเราส่วนมากเราจะได้เงินจากตรงนั้น เพราะตอนแรก monster มันอ่อนเราแบบอาชีพไหนก็ตีตายหมด เราอาจจะเน้นไปที่ร้านค้าอะไรพวกเนี้ยพวกสิ่งปลูกสร้างให้ได้เงินเยอะๆนะพอเราหลังๆ monster มันเก่งแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเล่นอาชีพเนี้ย ที่มันให้ภาษีเป็นอาชีพสายต่อสู้ไป โอเค สำหรับ Dungeon Village Season Final Episode 2 <laughs> หยอกหยอกล้อเล่น <laughs> ก็น่าจะจบแล้วล่ะก็น่าจะเป็นสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆแหละ อยากรอดูฉากจบของเกมก็ ไม่ได้มีอะไรก็แค่หน้าต่างบันทึก high score ตามที่คิดเอาไว้ แอบเสียใจ น่าจะมีอีเวนต์ส่งท้ายสักหน่อยเล่นมาตั้ง18ชั่วโมง โอเค ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย